ดินฟ้าอากาศวันนี้นะครับแจ้งหน่อยนะครับผมอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้แต่ว่าท่านผู้ชมอยู่ในประเทศไทย วันนี้ยังจะมีฝนตกเยอะเรียกว่าเกือบจะทั่วทุกภาคเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน แต่สองภาคนี้ฝนจะน้อยลงไปกลายเป็นเรื่องอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ที่เหลือนะครับถ้ายกเว้นเหนือกับอีสานเนี่ยตั้งแต่กลางตะวันออกใต้ทั้งสองฝั่งและกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ใช่
กรุงเทพวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่ายกเว้นทางเหนือกับทางอีสานซึ่งอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ
ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปกคลุมภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานบ้านเรานะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ โดยรวมเนี่ยบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมันไปมีผลให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีฝนตกหนักบางแห่ง และตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สี่ถึงหก ตุลาคมก็อย่างที่ผมบอกไปนี่แหละ
ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจะแผ่ลงมาจากจีนนะคะแผ่ลงมามาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานบ้านเราค่ะเพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนบนก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมแรงเกิดขึ้นในระยะแรกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะเพราะว่าใน
ใช่
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เนี่ยน้องไบรท์
ใช่หนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะอุตุนิยมวิทยาบอกจากฝนไปสู่หนาวทำให้เหนือกับอีสานนั้นฝนจะลดลงและอากาศจะค่อยๆเย็นลงค่ะ
นั่นแหละครับ เรา